Hello สวัสดีครับ วันนี้กับผมzen4826อีกเช่นเคยนะฮะ แล้ววันนี้อยู่ในเกม Enlisted นะฮะ ซึ่งเป็นเกมที่ รู้กันว่ามันคือ War Thunder เวอร์ชันทหารรามนะฮะ เราก็ ไม่อธิบายอะไรมากครับ มันก็คล้ายๆกับ Battlefield นั่นแหละ ต่างกันนิดหน่อย ไม่มากก็น้อย งั้นเราไปเริ่มกันเลยครับ ไป เอาละตอนนี้เรามากับ ทหารอเมริกันนะฮะ แล้วก็อยู่ในโหมด Invasion นะฮะ แล้วเราเป็นฝ่ายป้องกัน ในเกมนี้ เพื่อน spot oh my god เราไม่มี Explosive Pack อะ oh my freaking god damn it เกมนี้มันจะ นัดเดียวตายนะฮะ ส่วนใหญ่แล้วถ้าไม่ได้เป็นปืนพวกแบบ ไอเนี่ย ถ้าเป็นปืนแบบ เขาเรียกว่าอะไร bolt action มันจะนัดเดียวตาย ซึ่งตอนนี้เราก็ ไกลไปหน่อยไม่ได้ช่วยเหี้ยอะไรเลย เอ้า ไปไหนวะ เดี๋ยว เฮ้ย ตรงนั้น นั่นแหละ เยี่ยม โอ้ my god ผมจะตายแล้ว ให้ตายเถอะแคมเปญนี้ไม่มี medic นี่หว่า แคมเปญนี้เลเวลต่ำๆมันไม่มี medic นี่หว่า เพื่อนฮิวให้ไม่ได้ ชิบหายแล้ว ผมน่าจะตายแล้ว <gasps> โดนแต่เหล็ก เหล็กทั้งนั้น เป้ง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 เลย ไม่กล้าได้ตายเลยพระเจ้า เอาละฮะ เรามา squad ที่2 squad sniper บ้าง เมื่อกี้ fuck up อย่างแรง กับ squad assault เรามาขึ้นตรงนี้ดีกว่า เฮ้ย ตรงนั้นน่าจะดีกว่า แต่มันน่าจะเหมาะสำหรับอ้ว เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นได้บ่อยฮะ มันคือเหตุการณ์เมื่อคุณโดนเครื่องบินหรือ arty ลงหัว ตายยก squad ก็เคยมาแล้วครับ ไม่ต้องเอาจริงเอาจังอะไรมาก เรามาขุด ตรงนี้กันหน่อยดีกว่า ขณะที่เพื่อนกำลังสู้อยู่เราก็ขุดแนวป้องกันต่อไปเพราะดูยังไงตอนนี้แนวป้องกันนี้ก็น่าจะแตกแน่ๆฮะ ไม่น่ารอด เอาละ แค่นี้ก็น่าจะได้แล้วมั้ง ลึกไปด้วยซ้ำเนี่ย เอ้ามันไปทางนู้นแล้วผมมาขุดตรงนี้ เพื่ออะไร โอเคไป ไรประโยชน์วะ ทำเพื่ออะไรมัน ทำเพื่ออะไรไม่รู้ เกมนี้ bayonet ชาร์จได้นะฮะแถมวิ่งเร็วขึ้นด้วย เฮ้ยมันขึ้นเครื่องบินได้เหรอ เอาละเขายิงกันแล้วครับ ผมว่าผมมาไม่ทันสร้างแนวป้องกันแน่เลย ไม่ใช่ไม่ได้จะเอานี่ไม่จะเอาโชเวล มันบุกมาจากทางไหนวะ ควรจะมาจากทางนี้ใช่ไหม พลั่วเนี่ยมันเป็นได้ทั้ง อาวุธระยะประชิดแล้วก็ เอาไปขุดดินนะฮะมันเลย OP มากๆ เราสร้างแนวป้องกันให้เพื่อน ฉันเห็นศพทหารเยอรมันตายอยู่ตรงนั้น ทำไมผมรู้สึกว่ามันชันเกินไปวะ แค่นี้ก็น่าจะพอแล้วมั้ง นั่นใช่ปะ อุ้ยไม่ใช่ เขิน <laughs> อยู่นู่นไง น่าจะอยู่ตรงนู้น <gasps> พูม่า สปอต สควอตเราตายหมดแล้ว เราทำอะไรไม่ได้ ตรงนี้ไม่มีเคลียร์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  โอ้โหโอ้โหโอ้โหมันทิ้งระเบิด My fucking god Sorry bro I'm sorry ขุดคันดินตรงนี้ก็น่าจะพอกะอู้นั่นไง เต็มเลยนะ เฮ้ยขึ้นไปดิโว้ย อ้วก ดีนะแค่วอนไม่ตายทันทีเลย เกมนี้ปืนยิงทีมีร้องจากอะ What มันไม่ตายเหรอผมว่าผมยิงโดนจังๆเลยนะ คือ โอ้ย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 ตรงนี้เป็นเส้นทางที่รถถังจะผ่านนะฮะเราต้อง เอาเฮดฮอกมาขวางไว้ ตอนนี้เราเป็น engineer เราต้องสร้างประโยชน์ให้ทีมหน่อย สร้างติดกัน2อันอย่างนี้เลย ถ้าเป็นไปได้เราก็จะสร้างไอ้นี้ด้วย เอาไว้ข้างหน้านี่ พอไหม นั่นแหละ ตรงนี้มันเป็นทางที่ รถถังผ่านได้แต่ไม่รู้ว่ามันจะผ่านไหม ถ้าผ่านมันก็จะมีประโยชน์แต่ถ้าไม่ผ่าน เราก็จะเสียทรัพยากรฟรีแค่นั้นแหละไม่มีอะไรมากเสียเวลาด้วย ก็หวังว่ามันจะผ่านนะ เพราะมันก็ดูเป็นถนนแล้วมันก็ ไม่รู้ละ แต่ว่ามันดูไม่มีคนเลยตรงเนี้ย ระเบิด ไม่โดนใช่ไหมโอเคดี ขุดคันดินแถวนี้ด้วย Too hard to dig แข็งเกินไปขุดไม่ได้ โอ้ my god เอาล่ะเราขุดคันดินตรงนี้ เอาไงดี อุ้ย ตรงนั้นใช่ปะ มันเห็นคนเลย ตรงนั้นเป็นตรงนั้นมันขุดไม่ได้ เอ้ย คน ตายหนึ่ง ระเบิด โอ้เกือบตายแล้วไง ไม่มีแล้วใช่ไหม นั่น ชิรอดไปได้ งั้นแนวป้องกันเราไม่น่าจะมีประโยชน์แล้วล่ะ ถ้ามันมาทางนี้กันนะโอ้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  sandbag sandbag กูขอ sandbag ขอถุงทราย ทันทันทันต้องทันดิเออนั่นแหละเยี่ยม ลวกเอ้ามาจากฝั่งนู้นอีกโอ้ตาย กำ นะฮะ อันนี้จริงๆผมเล่นมาถึงเวลแบบเวล8เวล9ประมาณเนี้ยเวล7เวล8เวล9แล้วมาถึงได้มีไอ้พวกนี้ <laughs> มีไอ้พวก วันคาบาย อันนี้ยูสได้ด้วยเหรอ เฮ้ย man get lost get lost ไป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 โอ้โหใครแม่งขับเครื่องบินชนวะน่ะ พูม่าตรงนั้นพูม่า spot ให้เพื่อนก่อน ทันไหมไม่โดน spot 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 นั่นแหละเรียบร้อย spot ได้ละ ใครมี explosive pack มั่ง เออนั่นแหละสวยเพื่อนตรงนู้นตรงนู้น ตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้น จริง spot ตัวบุคคลมันไม่ค่อย accurate อ่ะเพราะว่ามันไม่ได้เป็น แบบติดตามแต่ว่าถ้าเกิด spot พวกพยานพาหนะมันจะติดตามด้วย ตรงนั้นมีหนึ่งตรงนั้นมีหนึ่งตรงนั้นมีหนึ่งนั่นแหละตาย อ้วผมโดนอะไรยิง หลบหลังต้นไม้ก่อน อ้าวผมเหลือคนเดียวในสควอตแล้ว ให้ตายเถอะพระเจ้า อ้วก กูเพิ่งใจยิวเสร็จมึงไม่ยิงตั้งแต่แรกวะเฮ้ย หัวร้อนนะ ผมว่าเกมนี้เราแพ้แล้วแหละ เอาจริงปะ สภาพมันคือมันดูจะแพ้ ดูดิ reinforcement ฝั่งตรงข้ามมีตั้ง740แต่เหลือจุดกันแค่2จุดแล้ว ตรงนี้ไม่น่าจะส่องเห็นคนหรอก เฮ้ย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 ถอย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  มันมานี่แล้ว Oh my fucking god damn it ขึ้นมา ตรงนี้น่าจะพอใช้ได้อยู่ ไม่โดน นั่นศัตรูหรือว่ามิตรวะนะทำไมมันดูแต่งตัวเหมือนโอ้ โอ้โห ดู ระเบิดกันกระจุยเลย ไม่โดนอีก ผมไม่เหมาะเป็น sniper เลยวะ คือเวลามันจะยิงโดนมันก็ยิงโดนโดนเอาโดนเอานะแต่พอไม่โดนมันก็ไม่โดนเลย อ้วก แม่งแม่งเอ้ย S1 bro Advance Charge ใครมาวางไอ้ เฮดฮอกไว้ตรงนี้เนี่ย โอ้โหตรงนี้แม่งพังเลยเว้ย เฮ้ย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  What the heck What the heck man Panzer เท่าไหร่ก็ไม่รู้ สปอตไม่โดน โดนแล้ว เมื่อกี้โดนซะหูดับเลย ไม่มีอ่ะ ยิงกวาดไปอ้วก ออก อ๋อหอ ถ้ามึงจะทิ้งระเบิดใส่ขนาดนี้นะ ใจเย็นมากพวก นี่ไม่ใช่ War Thunder ที่คุณจะเอา จัด artillery ไปลงหัว artillery ไปลงหัวใครก็ได้ เราเป็นแค่ทหารราบพรรคพวกเราโดนนัดเดียวก็จอแล้ว ไม่ต้องลงทุนขนาดนั้นก็ได้ โลสเก บันไซ เป็น engineer ผมไม่สนละ เพราะจุดเกิดมันไม่ได้ไกล ยิงไม่โดนเลย ต่อยลมทั้งนั้นเลยเฮ้ยดูมีความหวังว่ะ มันเริ่มแบบน้อยลงอู้ยไอ้ fuck ไอ้ปืนไฟใครแม่งเล่นปืนไฟวะเฮ้ย ตรงนี้มีพูม่าอ๋อ ทหารเยอรมันทั้งนั้นเลย จุดเกิดมันไม่ได้ไกลมากผมก็เลยไม่ผมเอาตัวนี้ดีกว่า ชอบ M1 Carbine มากกว่า <laughs> ชอบปืน M1 Carbine มากกว่ามัน semi-automatic ไง มันหลุดแล้ว spot อีกรอบหนึ่ง เอาเลย นั่นแหละ ขอเป็นตัวที่มี Explosive Pack ตายหมดแล้ว
You serious?
ขอบคุณมากครับไอ้สัสไอ้เครื่องบินเหี้ย โลสเกโอ้ย ระเบิดอีกแล้วเหรอ โอ้โหไอ้ตัวนี้ก็โดนระเบิดเกือบโดนระเบิดบาดเจ็บอยู่อีกขอบคุณมากครับไก่จิน ความสมดุลนี่มันอะไร ไม่สนแล้วเว้ยวันละแอะ วิ่งได้แป๊บเดียวก็ตายแล้ว เอาตัวนี้ไปด้วยจะได้ไปวางแนวป้องกันด้วยเพื่อนเรายันอยู่ครับเราต้องใช้เวลานี้ไม่ทันละ เราต้องใช้เวลานี้วางแนวป้องกันให้ทัน Shovel โลสกี้ โอ้ my god ฉันเห็น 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 ฉันเห็นสิ่งนั้น เอ๊ะ ไอ้ลูกหลุมพอเร็ว ไอ้มันมีคนขึ้นไปคุมปืน MG อ่ะให้ตายเถอะพระเจ้า ฉันเกลียดสิ่งนั้น ที่สุดเลย เฮ้ยเฮ้ย โอ้โห เชี่ยอะไรวะนะ หนึ่งตัว โอ้โหมากันเป็นเบื่อเลยอ้ายมันหลุกทัน เอาไปแจกไป ตัวไหม แม่งมาทุกทางเลยวะ ไม่ไหวจริงๆ ขออนุญาต ผมว่าเราต้องใช้ strategist เงินแล้วว่ะ AA ที่ไม่ได้เอาไว้ยิง AA AA ที่ไม่ได้เอาไว้ยิงเครื่องบิน ลงสนามเพาะลงสนามเพาะเร็ว อ๋อ สร้างไม่ได้โอ้โหเครื่องบินอีกแล้ว เครื่องบินตลอด <laughs> ผมว่าผมเริ่มไม่ไหวกับเครื่องบินละ โอ้โหกูเพิ่งเกิด ไอเด็ก จ้ะกูเพิ่งเกิดไอ้เหี้ยตายซะแล้ว ขอบคุณมาก ไป ตรงนี้มีกล่องกระสุน ที่เพื่อนทำไว้ให้ โอ้พวกมันยกขยงมาแล้วนู่นนู่นนู่น ทางนู้น เอ๊ะไม่ใช่ปุ่ม C ดิกดผิดปุ่มแถวนู้นไอ้ยะมี ไม่เห็นเลยอะอยู่ไหนบ้างวะ ระเบิดมันลงมาหมดเลย ยิงไปก่อน ไม่ใช่ปืนกลก็ยิงแม่ง <laughs> ยิงไปก่อน มีอะไรอยู่แถวนั้น ไม่เห็นอะไรเลยอ่ะไม่เห็นแบบไม่เห็นจริงๆอ่ะ นี่เจอละ โดนไหมโดน ตรงนู้นตรงนู้น โอ้แม่งยกขโยงมาแล้วโว้ยมันยกขโยงมาแล้ว My God เอาไปแดก นั่นแหละตายด้วย อ๋อ โดนเหี้ยอะไรอีกเนี่ย โดนอะไรอีก เครื่องบินอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย มันไม่ขึ้นคิวแคมต้องเป็นเครื่องบินแน่เลย ให้ตายเดี๋ยวพระเจ้าเครื่องบินอีกแล้วเหรอ เครื่องบินตลอดอ่ะเครื่องบินทุกทีอ่ะ ส่วนมากไม่ได้ตายเพราะคนหรอกตายเพราะเครื่องบิน โว้รถถังเว้ยรถถังฝั่งเราเว้ย เราเคยขุดสนามเพาะไว้ตรงไหนนะ นี่ไงตรงนี้ ใช่ปะไม่ใช่อันนี้มันหลุมระเบิด <laughs> รถถังแม่งจ่อเลย โอ้ ลืมไปว่าอยู่กับรถถังแล้วมันจะโดนอย่างนี้ โอ้ โอ้อีกแล้ว อาการแบบนี้โอ้ my god โอ้ ขออนุญาตครับโอ้โหพระเจ้า นี่อ๋อ วิ่ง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 ไอสัตว์วิ่ง ออก ออก แตก No โอ้โห ข้างบนก็มีเครื่องบินอีก ไหนวะ เห็นมันยิงมาแต่ไม่เห็นตัวมันอะ โอ้นั่นไงนั่นไง แถวๆนั้นอะยิงไปก่อน กระสุนมีไม่เยอะแต่ก็ต้องยิงไปก่อน อะไรมึงอะ อ๋อนึกว่าโอ้โห ผมว่าเราเสร็จมันละ อ้วก เอาอีกแล้ว อยากตั้งป้อม AA แล้วยิงอัดทหารแม่งจริงเลย แต่ว่ามันทำไม่ได้อะมันโดนยิงตายก่อน นั่นแหละสวยงามมากเพื่อน อ้าว แพ้แล้วล่ะ แม่งเอ้ย ผมรู้สึกเหนื่อย โอ้โทษทีเมื่อกี้ไม่มีอะไร นะครับพอเราเล่นเสร็จเราก็จะได้โอ้ยเมาส์ผมเป็นอะไรอีกเนี่ยโอ้เยี่ยมไปเลยสภาพ นะฮะพอเล่นเสร็จเราก็จะได้ XP มาซึ่งอันนี้ผมอัปเกรดไปค่อนข้างเต็มแล้วเนาะเพราะว่าผมก็เล่นมาสักพักหนึ่งละ ซึ่งอัปเกรดก็จะเอาไว้อัปเกรดอันนี้คือ squad คืออัปเกรดสำหรับทั้ง squad นะฮะแล้วนี่ก็จะเป็นอัปเกรดสำหรับแค่ตัวบุคคล คือตัวคนที่มี snipe rank ไอ้คลาสเนี้ยคือ class sniper สมมติอันนี้เป็น squad sniper มี squad leader เป็น sniper ก็จะใช้สำหรับ ไออัปเกรดตรง personal upgrade มันจะใช้ได้กับแค่ class sniper ฝั่งอาสาผมแทบไม่ได้เล่นเลย มีแค่นี้เอง อย่างน้อยก็มีปืนอันนี้ <laughs> ที่ดีกว่าอันนี้หน่อย อันนี้คือปืนเริ่มต้น ผมเล่นฝั่ง อเมริกันเป็นหลักนะฮะ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็คง มาเล่นแค่เกมเดียวแค่นี้แหละ ไปแล้วครับ บาย